MG ผนึกกำลังบางจาก ติดตั้ง MG Supercharge ตอกย้ำภาพผู้นำรถยนต์พลังงานไฟฟ้าตัวจริง ตั้งเป้า 50 แห่งภายในปีนี้ บริษัท SAIC Motor CP จำกัด และบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัด ผู้ผลิตและผู้จำหน่ายรถยนต์ MG ในประเทศไทย จับมือบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ผู้นำการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน ร่วมสร้างความแข็งแกร่งให้ระบบนิเวศรถยนต์พลังงานไฟฟ้า หรือ EV Ecosystem ในกรุงเทพ นนทบุรี และสมุทรปราการให้เป็นจริง เปิดให้บริการ MG Supercharge ที่สถานีบริการน้ำมันบางจากแล้วตั้งแต่วันนี้ ตั้งเป้าติดตั้งครบ 50 แห่งภายในปีนี้ ขณะเดียวกันทาง MG ยังได้มอบสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าด้วยแคมเปญยิ่งชาร์จยิ่งได้ โดยผู้ใช้จ่ายสูงสุด 50 อันดับแรก จะได้รับเงินคืน 50% ซึ่งแคมเปญนี้จะเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง 15 มกราคม 2022 รวมทั้งยังได้สิทธิพิเศษต่างๆ จากทางบางจากด้วยเช่นกัน
เราพัฒนาไม่ใช่เฉพาะเรื่องแนะนำรถยนต์ EV ในประเทศไทย เราก็มองเรื่องของ EV Ecosystem นะครับ การร่วมมือกับบางจากนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในที่เราจะสร้าง Ecosystem หรือนิเวศเรื่องของรถ EV เนี่ยในประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็เป็นโอกาสอันดีที่ทาง MG เนี่ยเรียกว่าได้พันธมิตรนะครับที่ให้โอกาสเราได้มาติดตั้ง MG Supercharge ขึ้นนะครับ วันนี้เราเปิดตัวเนี่ย MG Supercharge เนี่ยมีทั้งหมดนี้ 13 แห่งด้วยกันนะครับ ที่สถานีบริการแห่งนี้เนี่ยติดตั้งตัว Supercharge เนี่ยที่มีความจุเนี่ยหรือกำลังเนี่ยอยู่ที่ 120 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าเป็น Supercharge ที่มีความเร็วค่อนข้างสูง และสามารถจะรองรับรถยนต์ในเวลาพร้อมกันได้ 2 คันในเวลาเดียวกันนะครับ ปีนี้เราตั้งเป้าที่จะขยาย Supercharge ในปั๊มบางจากเนี่ยอยู่ที่ 50 แห่งนะครับปีหน้าก็อยู่ระหว่างการพูดคุยเจรจากับทางบางจากนะครับ ซึ่งเราก็หวังว่าเราจะขยายได้มากกว่า 100 แห่งเป็นอย่างน้อยในปีหน้านะครับ รวมแล้วในประเทศไทยสำหรับ MG Sales นะครับที่เรามีระบบนิเวศหรือ DC Charge ที่จะรองรับ รถยนต์ MG นะครับมากกว่าน่าจะมากกว่า 150 แห่งภายในปีนี้สำหรับรถยนต์ EV เนี่ยแน่นอนเราผู้บุกเบิกตั้งแต่ปี 2018 นะครับเราแนะนำรถยนต์มา 2 รุ่นแล้วนะรถยนต์ EV นะครับได้รับการตอบรับดีนะเรามีส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยมากกว่า 90% นะครับตั้งแต่ปี 19 20 แล้วก็ 21 ปีนี้นะครับเรียกว่ารถยนต์ MG เนี่ยก็ได้รับการยอมรับเป็นอย่างดีนะครับ MG Supercharge เนี่ยก็ถือว่าเป็นเครือข่ายในเรื่องของการให้บริการสถานีอัดประจุไฟแบบเร็วนะครับซึ่งจะทำให้ลูกค้ามีความมั่นใจมากขึ้นในการใช้งานเดินทางไปทั่วประเทศเนี่ยโดยเรียกว่าไร้กังวลนะมีความสบายใจเนี่ยทุกๆ 150 กิโลเมตรก็จะเจอจุดชาร์จของเรานะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้คนหันมาใช้รถยนต์ EV มากขึ้นในประเทศไทยครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณ MG นะครับที่ เลือก partner กับบางจากในการขยาย สถานีชาร์จนะครับณวันที่ผมพูดอยู่ตอนนี้ก็กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยเราก็ ติดตั้งไปแล้ว 13 นะครับ แล้วก็ตั้งใจว่าใน ปีนี้อาจจะถึง 50 นะครับ แล้วก็ปีหน้าจะประมาณสัก 120 แห่งนะครับ ที่จะชาร์จร่วมกับทางด้าน MG นะครับ ก็จะเป็น Quick Charge นะครับ แล้วก็ผู้บริโภคเองเนี่ยสามารถที่จะดูในแอปนะครับ ทั้งของ MG ถ้าท่านขับรถ MG ก็จะมีแอป MG นะครับ หรือดูในแอปของบางจากนะครับ ว่าเช็คว่าสถานีบริการไหนเนี่ยที่มีที่ชาร์จนะครับ ทุกครั้งที่ท่านเข้ามาชาร์จนะครับ ก็ สัก 20-30 นาทีนะครับ แวะชาร์จแล้วก็ซื้อกาแฟ 1 แก้วเราลดให้แก้วละ 10 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็คือ hashtag นะครับ recharge your car refresh yourself นะครับ ก็ขอบคุณทาง MG มากนะครับ ที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้ครับ